สาวโพสถาม แฟนหนุ่มนอนเหงื่อท่วม ทั้งเปิดแอร์เปิดพัดลม ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้รีบไปหาหมอโดยด่วน เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 67 สมาชิก TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปสุดกังวล หลังชายหนุ่มนอนเหงื่อท่วมตัว ทั้งเปิดแอร์และพัดลมหวั่นจะป่วยโดยระบุว่า ใครพอจะมีความรู้บ้าง แนะนำและขอวิธีแก้หน่อยค่ะ เป็นห่วง #เม็ดเลือดขาวต่ำกว่าปกติ #ป่วย #คุณหมอ เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งภายในคลิปดังกล่าว เผยให้เห็นภาพของหนุ่มรายหนึ่งที่นอนอยู่บนที่นอน อยู่ในสภาพเหงื่อท่วมตัว ทั้งที่ในห้องเปิดแอร์และพัดลม และเหงื่อก็ยังออกมาจำนวนมาก โดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนบอกว่าอาการแบบนี้เหมือนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณของอาการป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าอาการเหงื่อออกตอนกลางคืน คือหนึ่งในอาการช่วงเริ่มต้นของมะเร็งบางชนิด โรคมะเร็งชนิดที่พบบ่อย และก่อให้เกิดอาการเหงื่อออกตอนกลางคืน ได้แก่มะเร็งต่อมน้ำเหลือง นอกจากนี้ยังมีคนบอกอีกนะครับว่า อาการเหมือนผม สุดท้ายผมเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ต้องรีบไปตรวจรีบรักษา ผมผ่านการทำคีโมมาตั้งแต่ 19 ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติ ตอนนี้ 34 แล้วครับ แต่ก็มีบางคนออกมาบอกนะครับว่าแบบนี้คล้ายไทรอยด์โดยบอกว่าผมก็อาการนี้เลย สรุปเป็นไทรอยด์เป็นพิษขั้นวิกฤต ลามไปที่หัวใจทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน ตอนนี้ไทรอยด์หายแล้ว แต่โรคลิ่มเลือดรักษาต่อเนื่องวนยาวไป ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของหนุ่มรายนี้ ที่นอนเหงื่อออกท่วมตัว ทั้งๆที่เปิดทั้งแอร์และพัดลมแบบนี้เป็นอย่างไรบ้าง ลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ